สวัสดีค่ะ พัชญ์สิตานะคะ แม่หม้ายลูก 3นะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลย ว่าทำงานอะไรทำอะไรบ้างยังไง เอ๊ะทำไมเต้นคลิปหรือว่า present สินค้าอะไรอยู่นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะ ว่าตอนนี้ตาทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเนาะมีร้านสปาร้านเสื้อผ้าร้านอาหารเจ๊งเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจในเรื่องของออนไลน์ทั้งหมดเนาะในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้สวยงามนะคะแม่หม้ายลูก 3ได้แบบนี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าได้แน่นอน โดยเฉพาะตัวที่อยาก present ตัวนี้ตัวแรกเลยคือ Double Stem Cell ตัวนี้นะคะ เด็ดมากค่ะ กินแล้วหน้าเด็กจริง ๆ นะคะ เหมือนเราได้เซลล์ใหม่มาแทนเซลล์เก่าในร่างกายเราที่เสียไปนั่นเองนะคะ อันนี้ตายอมรับแล้วก็พิสูจน์จากตัวเองว่ากินแล้วดีเนาะจำหน่ายทั่วโลกตั้งแต่ปี 2008 นะ แต่เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยได้นะคะ ก็เลยอยากบอกนะคะสำหรับใครเนาะที่รู้สึกว่าเอ้ยยายคนนี้ขายของก็ไม่ชอบก็บล็อกไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้อยากจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มาตื้อง้อตื้อขอขายนะคะ เรากำลังมา sharing สิ่งดีๆนั่นเองนะจ๊ะก็อยากจะบอกค่ะว่าถ้าแม่หม้ายลูก 3ได้แบบนี้ ถ้าคุณยังไม่มีลูกหรือมีลูกแล้วแล้วอยากดูแลสุขภาพให้ถูกต้องนะปรึกษาได้นะคะบ๊ายบาย